ความมันของศึกฟุตบอลไทยลีก BYD SEAL 5 LEAGUE 2 ครับเจ้าบ้านปัตตานีเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ ดีมากระชากผ่านด่านแรกฝากมาใกล้ๆแล้วก็เลือกตัดสินใจยิงต้อง ออกแรงเซฟเลยครับอิทธิกรปัดบอลออกหลังไปได้ครับกิตติพงศ์เปิดเข้ามาแต่ยังมี เพื่อนมาเก็บตกหน้ากรอบเขตโทษแล้วได้ส่องครับ ต้องออกแรงเซฟเลยครับวีรพงษ์เรือนนินครับเขี่ยทิ้งเลยกิติพงศ์ แม่นด้วยครับ กระดกต่อจะให้ทางคาร์ลอสเนโต้ควบมาคาร์ลอสเนโต้มาคนเดียวคาร์ลอสเนโต้เลี้ยงจี้คาร์ลอสเนโต้หาช่องแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับ
โอ้โห
ปัตตานีขึ้นนำไปแล้วครับจากคาร์ลอสเนโต
ครั้งแรกของคาร์ลอสเนโต้ด้วยครับ
้
โอ้โห ยิงคมจริงๆ
พระพลเอาบอลลงสวยครับเบิ้ลเร็ว คาร์ลอสเนโต้พลิกแล้วก็ดีดให้กับอัครอมหลุดเดียวแต่หนีแล้วก็เรียบร้อย
โอ้
เรียบแต่ไม่ร้อยครับโอ้โหไม่เข้าเฉยเลยให้กับอุเทนมีเวลาหยอดเข้ามาแล้วก็ได้โค้งลงพื้นเรียบร้อยครับโอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จครับจากฟิลสันนาธาน
พอมันไม่ได้ประตู2เนี่ยแหละครับ โอ้โห ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้
ฟิลสันจ่ายมาให้เพื่อนตรงนี้ได้ปั่นโค้งต้องทุบทิ้งครับลูกยิงของศิรวุฒิ อดิเทพหยอดเข้ามาแล้วก็ได้แปดแล้วชนคานครับโอ้โหคาร์ลอสเนโต้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับปัตตานี บอลชุลมุนกันอยู่ครับ เจนพบ วางเข้าไปในกรอบเขตโทษเอาแล้วก็ได้พักอกแล้วก็ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับแล้วก็เป็นบาลอนดาซินวาครับ
โอ้โห เฮลั่นเลยครับโค้ชบุญเมื่อกี้ <laughs> วิ่งเองกับ
ผมลุ้นกลับมาแล้วก็ปัตตานีทำได้ครับจบเกม90 นาที ปัตตานี FC ครับเปิดบ้านเอาชนะตราด FC ไป2-1ครับ